กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางฮานอยนะคะฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้อง โค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ97นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ หลุด45นะคะ45ก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ40ก็หลุดนะคะ80แอดมินเอา30นะคะ แต่แอดมินเจาะไม่เข้าเสียดายนะคะ8กับ3ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็มาตัวเน้นให้เนาะ นอยปกตินะคะ51นะคะ เข้าตัวเด่นตัวเน้นตัวชอบเข้าตัวตรง07ก็หลุดไปนะคะ14ก็หลุดนะคะ เด่น1ให้เข้านะคะ15นะคะ ก็มา2เด้งนะคะ พี่น้องก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ น้อยมาก โอกาสเข้าก็ยากมาก โอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆเลยนะคะเนาะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า เห็นไหมพี่น้อง สำหรับชุดเด่นนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ 7นะคะ มินชอบ7กับ 9นะคะ วันนี้7กับ9เลขสูงหมดเลยนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ75นะคะ ชอบมากนะคะ มี75มี95นะคะ มี75มี95นะคะ แล้วก็จะมี37นะคะ แล้วก็จะเป็น68นะคะ ก็อย่าลืมแปลงร่างกันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น65นะคะ98นะคะ หรือใครชอบตรงก็ตรงนะคะ ใครชอบกลับหัวกลับหางก็กลับได้นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะ 45 นะคะ 46 97 นะคะ แล้วก็จะเป็น 29 นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี 11 22 77 นะคะ แล้วก็จะเป็น 99 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะพี่น้อง ชุดเด่นหมดเลยนะ 75 นี่ชอบนะคะ 46 97 นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยแห่งกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า